ของสมุนไพรนี่ใช่ไหมอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปคลิปต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ ได้มาเยี่ยมกราบนมัสการหลวงปู่พระเดชพระคุณท่านพระหลวงพ่อสมนึก นะครับแล้วก็ท่านก็มีความปรารภที่จะ ทำให้ ได้นำความรู้ความสามารถไป ขยายต่อไปในสู่ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม เป็นอันดับต่อไปในการที่จะอนุรักษ์ พืชสมุนไพรนะครับ ท่านก็เลยมีความปรารภว่าเออน่าจะ ได้นำความรู้ความสามารถในเรื่องของ สมุนไพรในชนิดต่างๆนะครับ ได้ให้ ได้ให้ได้รู้ได้ให้ได้ศึกษาวิเคราะห์กันต่อไป นะครับน่าจะ มีพืชพันธุ์ พืชสมุนไพรได้เยอะแยะมากมายนะครับก็ ให้ผู้ที่สนใจศึกษาค้นคว้าเพื่อที่จะอนุรักษ์ ในเรื่องสมุนไพรเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เรามานี่ก็จะเป็นเป็นเป็นหน้าฝนนะครับ แต่ว่าถ้า รายละเอียดของงานตัวสมุนไพรต่างๆเนี่ยท่านก็จะมีเรื่องของ อมีการจดบันทึกไว้อย่างถูกต้องนะครับ ว่า รายละเอียดของสมุนไพรเป็นยังไงอะไรยังไงท่านก็จะจดรายละเอียดไว้หมดไว้หมด แล้วค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ก็อยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบสานประเพณีในการอนุรักษ์ นะครับศาสตร์นี้เอาไว้ในเรื่องการรักษาบำรุง ในการดูแลสุขภาพเป็นการเบื้องต้น นะครับ นี่
เราไม่ต้องไปดึง
นะครับ
เราพาเขาไปด้วย
นี่นะครับ เนี่ยเห็นนะครับเห็นสิ่งที่ สวยงาม สิ่งที่สวยงาม ครับสวยงามมองไปเห็นแล้วก็ชื่นใจพิกัดนี้อยู่ที่ วัดปลักไม้ลายนะครับอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมของเรานี่เองนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้มา เยี่ยมชมแล้วกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนะครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนา แล้วก็ในเรื่องการให้ข้อมูลเรื่องสมุนไพร นะครับ อ่านะครับในชนิดต่างๆซึ่งตอนนี้กำลังจะ อ่าจัดเตรียมและตระเตรียมในการ ขนย้ายสมุนไพรบางชนิดที่เราจะนำกลับไปปลูกที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยของเรานะครับ ก็ ซึ่งนำโดยท่านประธานอานนท์ก็ท่านจะได้ นำศาสตร์นี้นะครับ นำศาสตร์นี้ไปขยายผลไปอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพื่อให้ เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าต่อไป นะครับเป็นการอนุรักษ์ร่วมกันเป็นการสืบสานสานต่อร่วมกันในการที่จะ ให้เด็กรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้านะครับ ก็ จุดประสงค์ทั้งต้นทางและปลายทางเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับท่านหลวงพ่อก็เป็นผู้ให้นะครับท่านประธานอานนท์ก็เป็นผู้รับด้วยความยินดี และจะสืบสานสืบต่อไปเพื่อความอนุรักษ์สถาพร ในการอนุรักษ์พืชพันธุ์เอาไว้สิ่งที่ดีงามของ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมของเรานะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ กำลังตระเตรียมกันอยู่นะครับ